สวัสดีครับ สวัสดีจ้าทุกๆคน เรากลับมาพบกันในรูปแบบของการเดินพาชมพิพิธภัณฑ์เครื่องบินกันที่พืพิธภัณฑ์กองทัพอากาศกันอีกแล้วนะฮะ แล้ววันนี้จะพามาดูเครื่องบินเครื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องบินครูเลยล่ะฮะ เพราะเขาจะฝึก นักบินไปเป็นนักบินขับไล่ไอพ่นนั่นเอง เขาก็คือเครื่องบิน L39 Albatros นะฮะ เป็นเครื่องบินฝึกที่มาจากประเทศที่ไม่มีอยู่ในโลกนี้แล้วนะฮะ นั่นก็คือเขามาจากประเทศเช็กโกสโลวาเกียนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องบินฝึกที่ไม่ได้มาจากค่ายสหรัฐอเมริกาหรือรัสเซียนะฮะ เป็นค่ายยุโรป ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศเช็กโกสโลวาเกียไม่มีแล้วนะครับ เพราะแยกเป็นประเทศเช็กและประเทศสโลวาเกียนะฮะ โดยเครื่องบิน L39 นั้นผลิตโดยบริษัท Aero Vodochody National นะฮะ เป็นเครื่องบินฝึกขั้นต้นจนถึงขั้นสูง 2 ที่นั่งเรียงกันใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนให้แรงขับ 1,720 กิโลกรัม 1 เครื่องนะครับ และมีปีก กว้าง 9.45 เมตร และก็มีลำตัวยาว 12.32 เมตร นั่นก็คือใหญ่เอาไปใส่ในห้องเรียนไม่ได้แล้วนะครับ และแน่นอนสูง 4.72 เมตรนะฮะ ลำพังน้ำหนักเปล่าๆของเขาที่ยังไม่สามารถบินขึ้นได้เพราะยังไม่ได้เติมน้ำมันหรือของเหลวและหล่อลื่นอย่างอื่นเลยเนี่ย ถึง 3 ตันกับอีก 330 กิโลกรัมเลยทีเดียวนะฮะ นั่นก็คือรถกระบะ 2 คันเลยนั่นเองนะฮะ เห็นหน้าตาแบบนี้นี่มีความเร็ว สูงสุดอยู่ที่ 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ระดับน้ำทะเลนะครับ แต่ถ้าบินสูงขึ้นไปแรงต้านน้อยก็อยู่ที่ 780 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แน่นอนว่าเขาไม่ใช่เครื่องบินที่มีความเร็วเหนือเสียงนะครับ เพราะเขาก็เป็นเครื่องบินฝึกนะฮะ ถึงแม้เขาจะเป็นเครื่องบินฝึก แต่เขาก็มีอาวุธประจำตัวของเขา นั่นก็คือ ปืนกล ไม่ใช่ปืนกลนะครับ เพราะเขา 23 มิลนะฮะ เขาต้องเป็นปืนใหญ่แล้วล่ะ เพราะใหญ่กว่า 20 มิล นั่นก็คือปืนใหญ่อากาศขนาด 23 มิล 1 กระบอกนะครับ แล้วก็มีจุดที่ใช้ติดตั้งอาวุธพวกระเบิดต่างๆได้ 4 จุดที่ใต้ปีก เป็นน้ำหนัก 1,100 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็มี จรวดขนาด 57 มิลให้ติดด้วยนะครับ กระเป๋อละ 16 นัด จำนวน 2 กระเป๋อนะครับ โดยกองทัพอากาศไทยนั้นได้รับมอบเครื่องบิน L39 ZA ART ในปีพ.ศ. 2537 นะครับ โดยทยอยได้รับมอบมาทั้งหมด 36 เครื่องและจัดซื้อเพิ่มอีก 4 เครื่องนะฮะ โดยบรรจุเข้าฝูงบิน 102 กองบิน 1 ฝูงบิน 401 กองบิน 4 ตาคลี โดยกำหนดให้เป็นเครื่องบินขับไล่และฝึกแบบที่ 1 นะครับ เครื่องบิน L39 นั้น จัดว่าเป็นเครื่องบินฝึกขับไล่ไอพ่นแบบแรกของกองทัพอากาศนะฮะ อ้าวแล้วบางคนบอกว่าอ้าวแล้ว T33 ล่ะที่นำเสนอไปว่าเป็นเครื่องบิน ฝึกไอพ่นแบบแรก ใช่แล้วครับ T33 หรือบ.ข.11 นั้นเป็นเครื่องบินฝึกที่ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นเป็นแบบแรกของกองทัพอากาศ แต่ L39 นั้นเป็นทั้งเครื่องบินฝึกและก็เป็นเครื่องบินขับไล่ สามารถเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาได้ด้วย เพราะเขาได้รับการ ปรับปรุงให้ใช้อาวุธแบบตะวันตกได้โดยประเทศอิสราเอลนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาวุธจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบ AIM-9 Sidewinder รวมทั้งลูกระเบิดแบบต่างๆนะฮะ ที่มีประจำการอยู่ในกองทัพอากาศไทยด้วยนะครับ สามารถเอาไปติดและไปหย่อนใส่ ได้นะฮะ แล้วตอนหลังหลังจากที่ฝูงบิน 411 กองบิน 41 ได้ปลดประจำการเครื่องบิน OV-10 หรือเจ้าหมาป่า ออกไปแล้วนะครับ เครื่อง L39 ก็ได้มาประจำการที่ฝูงบิน 411 ที่เชียงใหม่นะฮะ และที่นี่นี่เองนะครับ ก็เป็นที่ที่ทำให้เกิดเรื่องที่แสดงออกถึงความกล้าหาญและเสียสละอย่างสูงสุดของนักบินไทยนะครับ นั่นก็คือในวันที่ 11 กรกฎาคมปี พ.ศ. 2562 บริเวณบ้านป่าแดด อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ปี 62 นั้นประชากรที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นย่อมหนาแน่นและบ้านเรือนเยอะมากๆนะฮะ โดยมีเรืออากาศโทธนวัฒน์ คูณขุนทศ และนาวาอากาศตรีนฤพลเลิศสกุลเป็นนักบินนะครับ ซึ่งนาวาอากาศตรีนฤพลเป็นครูการบินนะฮะ โดยนาวาอากาศตรีนฤพลนั้นได้ให้เรืออากาศโทธีรวัฒน์ซึ่งเป็นลูกศิษย์ดีดตัวออกมาก่อนนะครับ โดยท่านพยายามประคองเครื่องให้ไปพ้นจากเขตชุมชน แล้วค่อยทำการดีดตัวออกมานะฮะ แน่นอนว่าเมื่อบังคับเครื่อง นานออกไปความสูงย่อมเสียลงไปเรื่อยๆ และท่านก็โดดออกมาที่ความสูงเพียง 2,000 ฟุตเท่านั้น ซึ่งความสูงเท่านั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้ร่มกางได้เต็มที่ทำให้ท่านเสียชีวิตนะครับ และนี่ก็คือความเสียสละอย่างสูง ถึงแม้จะไม่ใช่สถานการณ์การรบ แต่เป็นสถานการณ์การฝึก แต่นักบินของไทยก็ได้ ช่วยให้ประชาชนปลอดภัยและรอดชีวิตจำนวนนับร้อยคนทีเดียวเลยนะครับ แน่นอนนะครับ นอกจากแรงกระแทกที่เครื่องจะกระแทกสู่บ้านเรือนประชาชนแล้ว น้ำมันในตัวเครื่องบินนั้นก็จะทำให้พื้นที่นั้นไม่ต่างจากการถูกทิ้งด้วยระเบิดนาปาล์ม แบบสงครามเวียดนามเลยนะฮะ ย่อมสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของ ชาวบ้านเป็นบริเวณกว้าง ท่านได้ทำการเสียสละเป็นอย่างสูงทำให้ชาวบ้านปลอดภัยนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลของเครื่องบิน L39 นะครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ